สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ นี่นะคะเป็นอาหารของหมูตุ๋นนะคะ คือโครงไก่นะคะยายก็ผัดนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ ข้าวสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปคลุกให้หมูตุ๋นเนาะนะคะ นี่เป็นโครงไก่นะคะ ถ้าเราซื้อนะคะเขาทอดมานะคะ ก็จะแพงเนาะนะคะ40คะแนนนะคะ ตัวละ40คะแนนนะคะ ซื้อมา เป็นโครงนะคะที่ยังไม่สุกอย่างนี้เอามานะคะ ผัดเองนะคะ ก็โครงละ20คะแนนเนาะนะคะโครงละ20คะแนนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ต่อๆนะคะ ก็จะลงคลิปนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้องทรัพย์มงคลก็ได้จากไปแล้วนะคะ ก็นะคะ ก็จะทำคลิปนะคะลงนะคะ ไปนะคะของหมูตุ๋นนะคะ ก็จะเอาคลิปนะคะลงนะคะหมูตุ๋นนะคะ เดี๋ยวนะคะพาแม่ๆนะคะไปนะคะ รับชมหมูตุ๋นก่อนนะคะ ถ้าทำอาหารข้างนอกนะคะหมูตุ๋นก็จะมารออยู่ข้างนอกนะคะ จะมาคอยนะคะ คอยทานข้าวเนาะนะคะ เดี๋ยวไปหาหมูตุ๋นก่อนนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตุนเอ้ยตุน อาตุนมาแล้วอาตุนเรียกนะคะอาตุนเรียกนะคะ มาแล้วนะคะ ตุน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 ขี้อ้อนนะคะ เจ้าเสือก็มาแล้วนะคะ โอ้ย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 เจ้าเสือนะคะเวลานะคะแหน ไม่ต้องกระหึ่มกัน กระหึ่มแน่แน่แน่จะไปไหน อยู่นี่อยู่นี่ เห็นเขาไม่ได้อยู่นี่ไม่ต้องไป อยู่นี่อยู่นี่นะคะ อยู่นี่แหละนะคะอ้าวโยกกันสองตัวอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนนี่ มาอ้อนมาอ้อนนะคะ อ้าวอ้าวอ้าว เนี่ยอย่าอย่าอย่านะ ไม่ต้องไม่ต้องไป เห็นเจ้าโอเลี้ยงนะคะนู่นนะคะเจ้าโอเลี้ยงนะคะ เห็นกันไม่ได้เลยนะคะสองตัวนี้นะคะกระหึ่มใส่กันนะคะ ตลอดเลยนะคะจืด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 นี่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 อ่ะจุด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 ยาหมูตุนยาหมูตุนหิวแล้ว หมูตุนหิวแล้วใช่ไหมเจ้าเสือนะคะ เวลาอย่างนี้ก็มาอยู่ใกล้นะคะ แต่พออานะคะจะแน่แน่แน่หิวเอาขานะคะ เอาขายกใส่เลยนะคะ ขาใส่เลยนะคะ <coughs> อิจฉาอิจฉานะคะ เจ้าเสืออิจฉานะคะ แต่เวลาจับจริง ๆนะคะ จะไปอาบน้ำไม่ได้นะคะเจ้าเสือ จะไปหาโอเลี้ยง อย่าไป ไปนู่น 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 ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้านมา มา ไปนู่น ไปนู่น มานี่ มานี่ ตามมา เร็ว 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 เจ้าเสือ เจ้าเสือมาแล้วนี่ เจ้าเสืออยู่นี่แล้ว เสือ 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 เนี่ย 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 ตุน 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 ตุนคันนะคะ ตุนคันแล้ว ตุนคัน คัน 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 ยัก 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 เวลานี้เดินตามดีดี เวลาจับจริงๆ ไม่ให้จับเลยนะคะ จับฉีดยาก็ไม่ได้เลย จับฉีดวัคซีนนะคะ จะจับฉีดวัคซีนนะคะ ก็จับไม่ได้เลย ทีนั้น ตุนคันหนักเหรอเนี่ย ดูสิ เป็นแผลยังไม่หายก็เลยไม่ได้อาบน้ำให้หมูตุนนะคะ ไม่ได้อาบน้ำให้หมูตุนเลยนะคะ แผลเป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนั้นเขาก็ออกเที่ยวนะคะ เที่ยวหาผู้สาวนะคะ แย่งสาวกันนะคะ แย่งผู้สาวกันนะคะ บางทีนะคะ ไปนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นของวันก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมานะคะ เช้านะคะ ตอนนี้เขาไม่ไปไหนแล้วนะคะ ก็อยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ได้ไปนะคะ ต้องมีการเจ็บตัวก่อนเนาะนะคะ หมูตุนนะคะ ถึงจะได้กลับบ้านเนาะ จ๊ะเอ อาตาเอ หมูตุนเอ้ย หมูตุนคันจ้า หมูตุนคัน ก็นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ